อยากอธิษฐานให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งให้ทำแบบนี้ การอธิษฐานขอพรที่จะทำให้คุณเนี่ยสมความปรารถนาเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปขอนะคะ ไม่ใช่วัดที่คุณอาจจะเข้าไปอาจจะบอกว่าวัดนี้ดังนะไปขอแล้วจะได้ หรือการที่ไปขูดต้นไม้เพื่อที่จะให้ได้เลขนะคะ ไม่เกี่ยวกับสิ่งภายนอกเลย แต่การอธิษฐานขอพรให้คุณถูกลอตเตอรี่มันเกี่ยวกับความเชื่อ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าคุณไปขอพรที่วัดหนึ่งที่เขาบอกว่าวัดเนี้ยใครไปขอก็ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วคุณไปขอขอทั้งๆที่ไม่เชื่อยังไงคุณก็ไม่ถูก สิ่งสำคัญที่สุดถ้าคุณอยากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งคุณต้องอธิษฐานตามความเชื่อก่อน ถ้าวันนี้ความเชื่อของคุณเนี่ยมันอยู่แค่เงินหลักแสน คุณก็ต้องขอแค่หลักแสน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ความเชื่อของคุณเนี่ยไปถึงรางวัลที่หนึ่งหลักหลักล้าน สิบสองล้าน สามสิบล้าน คุณค่อยขอนะคะ ค่อยๆไต่ระดับความเชื่อไป งวดนี้เอาเท่าที่เชื่อก่อน แล้วงวดต่อไปก็ค่อยขยายค่อยขยับไปเรื่อยๆ เพราะวันนี้เป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะถูกรางวัลที่หนึ่ง ถ้าคุณยังไม่เชื่อว่าคุณจะถูกนะจงอธิษฐานตามความเชื่อ แล้วคุณจะสมความปรารถนา ข้อมูลนี้มาจากดรโจเซฟ เมอร์ฟี่ และถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้พิมพ์ชอบ อย่าลืมกดติดตามเพจตื่นรู้ เพราะจะทำให้คุณตื่นรู้ระดับจิตวิญญาณ ครูแหม่ม สวัสดีค่ะ